แต่แล้ววันนี้นะครับดวงใครเฮงดวงใครปังด้วยไพ่พรหมญาณฟังทางนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกประมาณสามชุดนะครับระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ที่สองนะครับแล้วก็ที่สามนะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับหนึ่งสองสามดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสร็จแล้วก็ได้กลุ่มไพ่เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุดหนึ่งนะครับเป็นยังไงบ้างครับดวงก็มีอะไรที่ปังโคตรมากพอตัวกันนะครับผมให้คุณ รู้จักศึกษาบริบทของเป้าหมายให้คุณให้เป็นหน่อยครับ แล้วก็วางจิตที่ balance นิดนึงแล้วก็มีภาษีคุณรวยหน่อยนะครับแล้วดวงคุณจะได้ปังแบบโคตรยอดเยี่ยมไปเลยนะจ๊ะ มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับผมคนที่เลือกไพ่สองนะครับเป็นยังเป็นยังไงบ้างครับดวงก็ มีอะไรที่ drop ไปเยอะนิดนึงนะครับแต่ได้อยากให้ดูว่าดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องรอบคอบนิดนึง พร้อมกับปล่อยวางเรื่องความรักหน่อยแล้วก็อย่าอารมณ์แรงและดวงที่ปังพอตัวเช่นเดียวกันนะจ้า มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ที่สามนะครับเป็นยังไงบ้างครับดวงก็ มีอะไรที่ปังมากพอตัวเหมือนกันนะครับขอให้คุณแค่ศีลห้าสุดหน่อยครับ มีความเป็นผู้นำหน่อยแล้วก็เป็นคนดีรักษาบาทที่นี่แล้วดวงนี้ปัง โคตรมากพอตัวเช่นเดียวกันจ้า ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าอาจารย์จะตีดวงชุดไพ่นะครับระหว่างชิ้นที่หนึ่ง สอง สามไม่อันไหนเด่นสุดนะครับจะขออนุญาต ตีไปที่ ชุดที่หนึ่งเด่นสุดนะครับว่าอัตราเปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อยู่ใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดรายการโปรดกดเปย์ขู่ขวัญและใจได้ครับหลักใครยังไม่ได้กดติดตามช่องอาจารย์กรกลกดตามช่องอาจารย์ฝักนิดนึงแล้วกันนะครับกดเข้าประมาณนี้ครับได้แล้วครับผมอาจารย์จีรพัชกรหมอดูวินี่ สวัสดีครับ